มา
ออกมาเดี๋ยวเทไปเบิดละไหน
สวัสดีครับเอ่อพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาแก่ที่เคารพรักสุภูสุคนครับ
โอ้
เออส่งไปที่โลกโพสส่งไป
หอดเมียกู
มื้อนี้ก็ได้มาพบกับตา
ท่านหนึ่งเออตาท่านหนึ่ง
ตา ตาท่านหนึงอันอยู่ชาวบ้านเฮานี่ละ
มันฮอดเมียก็บ่ได้
อืม
เฮาไม่พอได้ย่างผ่านเมื่อกี้นี่โอ
อืมตาอ้วน้อืม
ยมั่วหน้าด่างแท้เนาะนี่ก็
เออเลยไปไหน
โจรมาแต่
อันนี้เนาะครับตา
นั่น
อายุแปดสิบหกปี
ตาเสื้อหยังครับตา
ตาซุ่ม
ซื้อลุงซุ่มเนาะ
ชุมพร
ชุมพรเนาะ
ชุมพรคาชมพู
โอ้ตาอายุจักปีแล้วครับ
สัมภาษณ์
แปดสิบเท่าไหร่
แปดสิบเท่าไหร่
คิดว่านะละ
แปดสิบกว่าโอ
เอาแปดสิบหก้ไปก็ว่าเออ
แปดสิบหกแปดสิบหกปีเนาะ
เออแปดสิบหกว่าเรา
อันนี้เด็กสัจจักปีเสือกามนะ
เสือกล้ามบ่
ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ <laughs> ครับโอ้ตา
ห้าเทื่อ ยี่สิบห้าเทื่อ
แปดสิบหกปีนี่มีสูตรนะครับ คือยังแข็งแรงแท้
แล้วกินยาดองไหน
โอ
โอ้้ มีแต่น้ำนี่แล้ว
น้ำอมฤต
โอ
โอ้้น้ำนี่เอา
น้ำอมฤตน้ำเอ
ยาเออน้ำอมฤตเออ
น้ำปะนะ ปะนะ ปะนะเออบริ
ครับผม ย่างยะกับย่างเนาะย่างไปกับมือละร้อยโลเนาะตาเนาะ
เอา เวลาเอามือละไอ้สองกิโล
โอ้ย่างไปกับ
นี่
ออกกำลังกายนี่
ยาแก้ดีเด้อดิเอาใช่
หันหลังครับหันหลังหันหน้าบ่ได้มันหันหูหันหลัง
เออ เออ เออ
อืมมันหลัง
นี่
สำหรับคุณปู่ท่านนี้
นี่ครับสำหรับคุณ
ยาทุกชนิด
สำหรับคุณปู่ท่านนี้คุณทวดท่านนี้นี่ครับตัวนี้ครับน้ำอมฤตตัวนี้เด้อ
เออ เออ
นี่ครับ ไผไผแม่นไผอยากอายุยืนคือเพิ่นกะนี่แหละครับ
อายุแปดสิบหกปี
ผมสูตรเพิ่นเด้อ
ส่งไปทั่วโลกเลยส่งไปเลย
ครับส่งส่งไปทั่วโลกเนาะเราว่า
เออส่งทั่วโลกเลย
สนใจกับบ้านนาแกน้อยนี่ละมาสัมมาสอบถามเพิ่นได้ว่าเพิ่นมียาดีหยัง
เออ
ครับผมจบคลิปแค่นี้แหละครับ
จ้า
ส่งไปทั่วโลกเลยเจ้า